รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กำชับให้กรมประชาสัมพันธ์เร่งขยายผลให้ส่วนราชการและประชาชนปฏิบัติตามค่านิยม 12 ประการเพื่อยึดถือเป็นแนวทางดำเนินชีวิตที่ยั่งยืน นายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้กล่าวหลังการร่วมประชุมมอบนโยบายของหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีว่าหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลได้ชื่นชมการทำงานเผยแพร่ข่าวสารสู่ประชาชนของกรมประชาสัมพันธ์ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายพร้อมกำชับให้เร่งขับเคลื่อนนโยบายค่านิยม 12 ประการของรัฐบาลโดยมุ่งเน้นขยายผลให้เกิดความเข้าใจและการปฏิบัติที่ถูกต้องของข้าราชการทุกหน่วยงานและประชาชน
ท่านรัฐมนตรีสำนักนายกหม่อมหลวงปนัดดาได้มอบในเชิงนโยบายว่าทำอย่างไรที่จะผลักดันเรื่องนี้กรมประชาสัมพันธ์ในฐานะที่เป็นหน่วยงานหลักของรัฐที่จะนำนโยบายข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชนรวมทั้งรับฟังความคิดเห็นประชาชนคืนกลับมาด้วยเพราะฉะนั้นประเด็นหลักในวันนี้ก็คือ การมอบนโยบายในการนำ ข้อมูลข่าวสารทั้งในเชิงนโยบายผลการดำเนินงานผลการปฏิบัติของทุกกระทรวงทุกกรม ชี้แจงให้ประชาชนทราบถึงความก้าวหน้านะครับก็เป็นประเด็นสำคัญ
นอกจากนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานพิธีปฏิญาณตนเพื่อปฏิบัติตนตามค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการตามแนวทางของนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติณกรมประชาสัมพันธ์โดยมีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ผู้บริหารข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์ร่วมงานเพื่อนำค่านิยมดังกล่าวไปปฏิบัติและยึดถือเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตต่อไป